ต่อไปข้อที่ 18 จากการสำรวจผู้เข้าชมการถ่ายทอดสดกีฬาเอเชียนเกมจำนวน 200 คน พบว่าชอบดูฟุตบอล 140 คน ชอบดูบาส 100 คน แล้วก็ชอบดูวอลเลย์บอล 110 คน ผู้ที่ชอบดูฟุตบอลและบาสเกตบอลก็คือ 60 คน ชอบดูบาสเกตบอลและวอลเลย์บอล 50 คน ชอบดูฟุตบอลและวอลเลย์บอล 45 คน จำนวนผู้ที่ชอบดูกีฬาทั้ง 3 ประเภทมีกี่คน ข้อนี้ก็หลักการเหมือนเดิมนะครับ ขั้นแรกเรากำหนดให้คนชอบดูฟุตบอลเป็นเซต A ก่อน ดูบาสเกตบอลเป็นเซต B แล้วก็ชอบดูวอลเลย์บอลเป็นเซต C ซึ่งเราจะได้ว่า NA เท่ากับ 140 NB เท่ากับ 100 NC เท่ากับ 110 NA intersect B ก็คือคนที่ชอบดูฟุตบอลและบาสเกตบอลเท่ากับ 60 NB intersect C ก็คือคนที่ชอบดูบาสเกตบอลและวอลเลย์บอลเท่ากับ 55 NA intersect C ก็คือคนที่ชอบดูฟุตบอลและวอลเลย์บอลมี 45 คน เท่ากับ 45 เขาให้หา NA intersect B intersect C เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรตามสูตรเลยนะครับ ตามสูตรเราก็คือ NA
Union B Union C เท่ากับ NA บวก NB ลบ NC บวก NC ลบ NA intersect B ลบ NB intersect C ลบ NA intersect C ตัวนี้ถ้าเขียนบ่อยๆก็จำได้นะครับ แล้วก็บวก NA intersect B intersect C
นะเรารู้ทุกตัวแล้วยกเว้นตัวที่โจทย์ถามหาเราก็แทนค่าลงไปนะครับ NA Union B ก็คือทั้งหมด 200 คน NA ก็คือ 140 NB คือ 100 NC คือ 110 NA intersect B ลบเท่ากับ 60 B intersect C คือ 55 NA intersect C ก็คือ 45 แล้วก็บวกตัวที่เขาถามหา NA intersect B intersect C ดังนั้น NA intersect B intersect C จึงมีค่าเท่ากับ 200 ตั้งลบ 140 ลบ 100 ลบ 110 บวก 60 บวก 55 แล้วก็บวก 45 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 10 นะครับ ดังนั้น คนที่ชอบดูกีฬาทั้ง 3 ประเภท มี 10 คนนะครับ